ได้สามตัวเลยเลยแล้วค่ะ
เริ่ม สามเลี่ยงหรือว่าสาม
สามศูนย์ห้าค่ะสามตัวเลย
สามศูนย์ห้าอืมรัฐบาลประกาศผลห้าศูนย์สาม
แม่นค่ะ ค่ะลากันถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้อยู่มื้อนั้นลาลาเอ่อเอามาถวายเพิ่นน่ะอันจุดไหว้เพิ่นประมาณวันที่ยี่สิบหกนี่ล่ะค่ะ
ได้โตกลับเฮามากลับใส่เอา
อ่ายี่สิบหกมิถุนา
ครับ
ก็เอามาไหว้ก็บอกเพิ่นว่าอั่นตามตามความอธิษฐานของหลานเนาะหลานก็เอิ้นชื่อนามสกุลเจ้าของว่าเอาไม้พายไม้พะยูงมาถวายอ่าก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นดอกล่ะก็เอิ้นอาอาอาเฮียอาซ้อล่ะว่าเพิ่นเป็นคนจีนเนาะกับดวงวิญญาณห้าดวงที่อยู่ในเรือโบราณลำนี้ล่ะก็ว่าซี้เนาะ
ครับ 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 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่นี่
เบิ่งเลยแหละ
เอาน้องลาถามเท่าความก่อนว่าสิได้โชคใหญ่กับเรือหลวงเฮานี่ ที่แรกๆที่ร่างทรงเพิ่นมาทำพิธีเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อิหยังที่น้องลาเอาไปให้เพิ่น
ไอ้ตอนนั้นน่ะก็บ่ได้มาฟังนำเพิ่นดอกเนาะค่ะแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาฟังไอ้ว่าเป็นยายบุญเลามาแต่สุรินทร์เนาะค่ะบัดทีนี้
ครับ ครับ อืมแม่บุญหลวงพี่พันปีร่างทรงเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนั้น
ค่ะ ค่ะหลานก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะบัดบ่ได้บ่ได้เข้ามาเบิ่งนำเพิ่นน่ะค่ะช่วงเอ่อหลังๆได้มาขายของช่วยแม่ค่อยจั่งมารู้เรื่องเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าทางบ้านเพิ่นก็บอกอยู่ผู้เฒ่าเพิ่นมาฟังนำเพิ่นก็ว่าเขาทรงแล้วเพิ่นอยากได้อ่าไม้พายเป็นไม้พะยูง อ่าพอดีหล่าก็เป็นอ่ารับซื้อไม้ประดู่อยู่เนาะค่ะก็ก็เลยแถวบ้านก็มีไม้พะยูงอยู่แล้ว
อืม อืม ก็พอมีแต่เฮ็ดให้
ค่ะก็เลยให้แฟนไปตัดมาแล้วก็พากันเฮ็ด
ครับ
อ่าเฮ็ดให้เพิ่นมื้อเดียวค่ะแล้วก็ ก่อนสิเฮ็ดก็ได้มาไหว้บอกเพิ่นอยู่
ครับ
ว่าหล่าสิเอาไม้พายมาให้เด้อค่ะก็ว่าจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดก่อน
ครับ
บัดนี้พอแต่เฮ็ดแล้วล่ะก็เอามาก็ ซื้ออ่าซื้อดอกไม้ดอกหยังมาไหว้เนาะค่ะมาบอกกล่าวกับธูปนั่นล่ะเอามาพร้อมธูปที่ว่าจุดเป็นเลขเนาะค่ะเอามาตั้งแต่ตลาดพู้นล่ะ <laughs> ตลาดพุทไธสง
ครับ ธูปจุดได้ตัวใดตอนที่จุดขอแม่อันนี้
ก็ได้สามตัวเลยเลยแล้วค่ะ
เฮียเริ่ม สามเลี่ยงหรือว่าสาม
สามศูนย์ห้าค่ะสามตัวเลย
สามศูนย์ห้าอืมรัฐบาลประกาศผลห้าศูนย์สาม
แม่นค่ะ ค่ะลากันถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้อยู่มื้อนั้นลาลาเอ่อเอามาถวายเพิ่นน่ะอันจุดไหว้เพิ่นประมาณวันที่ยี่สิบหกนี่ล่ะค่ะ
ได้โตกลับเฮามากลับใส่เอา
อ่ายี่สิบหกมิถุนา
ครับ
ก็เอามาไหว้ก็บอกเพิ่นว่าอั่นตามตามความอธิษฐานของหลานเนาะหลานก็เอิ้นชื่อนามสกุลเจ้าของว่าเอาไม้พายไม้พะยูงมาถวายอ่าก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นดอกล่ะก็เอิ้นอาอาอาเฮียอาซ้อล่ะว่าเพิ่นเป็นคนจีนเนาะกับดวงวิญญาณห้าดวงที่อยู่ในเรือโบราณลำนี้ล่ะก็ว่าซี้เนาะ
ครับ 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 ครับ
หลาได้เอาไม้พายไม้พะยูงมาถวายแล้วเด้อ
ครับ
ก็ขอให้หลาเนี่ยถูกเลขสามตัวแล้วก็บนล่างลูกสิเจาะขอแบบว่าขอจุดธูปขอจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาก็บอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าเอาไม้พายมาให้แล้วเนาะค่ะ
อืม
ก็จุดธูปตัวแรกที่ถือมานำนั่น สามศูนย์ธูปก็แตกเลยนะค่ะ
หมาย
พอจุดจุด
หมายถึงตัวเลขสามศูนย์นี่ธูปพังเลย
แม่น <laughs> บัดนี้ตัวสุดท้ายน่ะมันดำมันมัว เพิ่นบ่เห็นเนาะหล่าก็เลยแบบว่าคล้ายๆว่าเหมือน
ครับ คล้ายๆ
สามศูนย์น่ะแตกแล้วบัดนี้ก็ดำมืดบ่เห็นก็ลบแบบว่าแบบว่าพยายามที่สิเบิ่งตัวที่สามน่ะค่ะมัน
ครับ
ค่ะ
พยายามแกะ
ดำ บัดทีนี้มันก็เหลืออยู่เพราะมันแห้งแล้วล่ะมาจุดใหม่มันเป็นห้าค่ะ
อืมหล่าก็เลยเอาตัวนั้นมาลงทุนเลย
อืม
บ่ยังค่ะบัดนี้น้าอยู่ในวัดก็เลยโอ๊ยบ่เห็นเห็นบ่ชัด
ครับ ครับ
แต่หล่าก็ถ่ายรูปก็เลยเอามาให้จุดในมื้อเดียวกันนั่นล่ะค่ะ อีกธูปหนึ่งเป็นแปดเก้าสามค่ะ ในมื้อเดียวกันเป็นธูป
อืม
อ๋อ
สองสองสอง
สองสองเหล่มแต่ได้ทั้งใต้ทั้งเทิงเลย
จ้ะในมื้อมื้อนั้นล่ะค่ะ จุดให้เพิ่นแค่มื้อเดียวทั้งสองล่ะค่ะ เพราะว่าก็เอิ้นเบิ่งนำกันอยู่ค่ะแล้วก็มีเพจหนึ่งเพิ่นมาถ่ายอยู่ แต่
ครับ
ค่ะ
ว่าหล่าก็บ่รู้เพจเพิ่นเนาะค่ะก็
เอาหลังจากนั้นแล้วที่ว่ามื้อรัฐบาลประกาศผลเนาะตามที่เห็นในคลิปของไอ้พ้องเพิ่นไลฟ์สดเห็นน้องลา
ค่ะ
ดีใจบักอย่างแห้งเลยนะครับ ถามความรู้สึกแน่ตอนนั้นครับ เป็นจังไดครับความรู้สึกที่ว่าประกาศผล
เอ่อเนาะจ้ะ
รัฐบาลประกาศผลเลขหน้าเท่านั้นสิมาสินะครับ
ตอนที่แรกเพิ่นบอกแปดเก้าหล่าก็รู้สึกว่าโอ้เพิ่นให้อีหลีตัวนี้เนาะเพราะว่าจุดได้แปดเก้าสามตอนแรก
ครับ ครับตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
บัดทีนี้พอเพิ่นบอกว่า
ครับ
เลขออกอ่า
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
อื้อเลยติ
ก็เลยกรี๊ดแบบว่าบ่ได้ถูกหลายปานใดดอกค่ะแต่
โอเค
ครับ
ในความรู้สึกหล่าหล่ารู้สึกว่าในคำที่หล่าอธิษฐานออก
ดีใจแรง
ครับ
ค่ะ
ไปเหมือนเพิ่นรับรู้แหมเพิ่นรับรู้ว่าหล่าขอเพิ่นจั่งซี้เพิ่นให้จั่งซี้แล้วหล่าดีใจที่ว่าเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวอีหลี
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหล่าก็สิบ่ได้ใส่ใจซื้อปานใดน่ะค่ะ
ครับ
ในความในใจของหล่าหล่าก็เชื่อว่าเพิ่นให้เพิ่นก็เมตตาอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ ที่ให้แบบนี้ก็เลยดีใจแรงจนดีใจแรง
ดีใจแห้งเลยล่ะ แต่เห็นในคลิปนะ
เที่ยแรกบ่ค่ะ เที่ยแรกบ่ที่ถูก
โดนเติบแล้ว
โอ๊ย เลาถูกหลายเที่ยแล้ว
อ่า หล่าหล่าแต่ก่อนหล่าก็ถูกอยู่เรื่อยๆค่ะไอ้บ่บ่ได้ซื้อเลขเป็นประจำหมายถึงปีก่อนปีหยังซี้เพิ่นเคยให้ขอให้คือกัน
อ๋อ อ๋อ
อืม
ขอให้จนเคยได้ปู่พญานาคก็มีแล้วก็เคยรำถวายเพิ่นมาก็มีอยู่ค่ะ
อืม
แต่บัดนี้พอมานี่ก็เลยลองอีกจักเที่ยเบิ่งก่อนนะก็ว่าซี้นะคะขอ
ค่ะ อืมโดนโดนค่อย
ถ้าเพิ่น
ขอ
สิขอเที่ยหนึ่ง
ค่ะขอขอเบิ่งอีกจักเที่ยก่อนนะเพิ่นก็ให้อีหลีก็เลยดีใจปลื้มมันในใจนั่นล่ะค่ะ เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้
ครับ
คำอธิษฐานเพิ่นแล้วมันถึงเพิ่นจั่งซี้นะค่ะได้
ครับ
ค่ะ
ได้ก็เลยดีใจในความที่โอ๊ยให้หลายอีหลีตัวนี้จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็ก็ประมาณ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วน้องลานี่สิจุดอีกมื้อใดเอ้าเอาเพื่อเพื่อพี่น้องที่เพิ่นเมืองอยู่ตอนนี้เพิ่นก็อยากสิอาศัยดวง
อ่า
อยากสิอาศัยเส้นอยากสิอาศัยอันนี้ลานำ
ค่ะ
บารมี
แน่สินะครับ
ค่ะ
ลาสิจุดมื้อใดเอ้า
อั่น หล้าคิดว่า
คิดว่าตามที่ลา
ไอ้ใกล้ใกล้มื้อเนาะค่ะอ่าปกติแล้วหลวงพ่อเพิ่นสิมาวันที่สิบห้าเนาะเพิ่นว่าหล้าก็สิจุดก่อนเพิ่นอยู่
ครับ
อ่าอยากได้บ่วันที่สิบสองก็วันที่สิบสี่นี่ล่ะค่ะสิจุด
หลวงพ่อใดเนาะครับถามนะครับ
หลวงพ่อเดชา
โอ้ปู่ประไทยปู่เดชา
ค่ะเลาว่าวันที่สิบห้าเลาสิมาถวายของนะ
อืม อ๋อ
ถ้าหล้าจุดให้หล้าก็สิจุดก่อนเลขออกแหน่ประมาณสี่ห้ามื้อจั่งซี้นะค่ะเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอ้าแสดงว่าพี่น้องเฮาสิบ่ได้ถ่าพิมพ์น้องหลายที่บัดนี้
<laughs>
อ้าวรอไว้เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ อาศัยดวงอาศัยเส้นอาศัย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดวงน้องหลากำลังขึ้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
คนที่ดวงกำลังขึ้นนี่เฮ็ดหยังก็ขึ้นเด้
ค่ะ
แม่
บีลงคลิปไปแล้ว
มื้อนี้เราขอ
อันนั้น
น้องล้วงปิงปองให้ได้บ่
เอา
บ่คะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ หมายถึงเอาไปเฮ็ดเป็นเลขอิหยังคะ อ่า
ก็เป็นโชคกันล่ะอิหยังก็ได้
เป็นโชครัฐบาลบ่คะ เลขรัฐบาลอ๋อให้ให้เพิ่นเป็นโชคเนาะ
เอาไปเป็นออเดอร์เพิ่นติ
ค่ะ
ครับ
ในมื้อนี้แม่นบ่คะแม่นจ้ะ
จ้า
อ๋อ
ไปพาพาไปจับปิงปองกันเด้อ
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวจั่งซั้นก็ได้เนาะ หล้าสิลองขอให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถูกบ่ถูกจั่งใดก็
จ้ะ
ก็แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับมันเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเลขธูปนี่ก็คืออีกรออีก
ต้องรอ
ค่ะ
แต่มื้อนี้เดี๋ยวมาฮอดมาถึงแล้วนี่ก็อยากให้น้องนี่ไปขอจับปิงปองเมืองคา
เพราะว่าบ่เคย
คาเพิ่นมันลูกปิงปองจูบใส่มือลูกปิงปองอยู่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหม
อืม
ค่ะ
คามันโดนเดียวกันบับจังซี่นะไปน้องหลาเชิญ
ค่ะ
จ้ะ
เลยครับไปเลยครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับนี่เป็นอันนี้เด้อนะครับน้องหลาก็สิพาพี่พาน้องนะครับ ไปศูนย์โชคนะครับแต่ก็เป็นแนวทางถูกพิมพ์ไปนำกันเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าเรือนพันอย่าเฝ้าเรือนพัน รอดูก่อนว่าน้องลาจะจับปิงปองได้ตัวไหนอย่างไรนะครับผมนะครับ
เดี๋ยวเขาเรื่อง
ถ้าผู้ใดจะเอาไปรัฐบาลไทยก็ได้รัฐบาลฟังใดก็ได้ครับภายในมื้อนี้แต่ว่าเลขธูปรอไว้ก่อนนะครับรอไว้ก่อนเด้อนะครับ
พิมพ์คำว่ารอนะครับ
สาธุสาธุของกันพี่น้อง
คำว่ารอด้วยครับ เอฟ ซี พิมพ์คำว่ารอก่อนนะครับ
อืม น้องลาจะมาจับลูกปิงปองนะครับงวดก่อนได้ สามตัวโต๊ดนะครับถ้าเอาอีหลีก็สามตัวตรงแหละครับขันห้อมอีหลีเพราะว่าน้องลาได้สามทั้งแต่ทั้งเทิงนะครับ รอโศกรออยู่เด้อนะครับ เลี้ยวๆเลยเด้อพี่น้องเฮานี่ สดๆเลี้ยวๆเลยเด้อ
พิมพ์เลขเสร็จนะครับ
ยายตีได้ลอตเตอรี่ตัวนี้แหละ ไปเพิ่นไปอ่าง สองหาสองแต่ว่าได้ถามเรา ได้ลอตเตอรี่แล้วไปจกอ่างอยู่ เลขสองหาสอง แต่มาก้อนนั่นเลยเนาะทางนี้เป็นเก้าแปดเต็มเต็มเลยเป็นเก้าแปด
ใช่ไหมนี่นะครับคุณผู้ชม บอลที่น้องลาได้ ไม้พายตัวนี้ได้นี่ที่ว่าน้องลาว่าเห็นไม้พยุงนะครับพยุงเงินพยุงทองพยุงโชค นี่น้องลาก็มา ขอนะครับจุดปิงปองจับปิงปองแต่เลขธูปรอก่อนครับ คือไม้พายนะครับไม้พายที่น้องลานะครับเอามาถวาย
เพิ่นมีเซนแม่นปู่จะผ่านร่างได้ได้ไหม มีเซน
ขอเลยน้องลา
ลาสิจับให้
บอกน้ำแน่ครับ
อ่า เดี๋ยว
อ่ะ
หล้าขออนุญาตจับให้เนาะค่ะ ผิดถูกจั่งใด
ค่ะ
อยากจำ
เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
แต่เลขธูปล่อเหมือนเดิม สาธุสาธุนะครับ สามโตกับสองโตเด้อน้องละ
จับสองเที่ยแม่นบ่ค่ะ
เอา ครับเอาชุดแรกสามโตก่อนชุดสองสองโต อ่าหลักแรกนะครับสำหรับสามตัวคือหนึ่ง
มาแล้วครับ พิมพ์ไว้นะพิมพ์ หนึ่ง
หนึ่ง
นะครับ
หนึ่งมาแล้วครับ
หนึ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับอ่าวางไว้ครับ
หนึ่งท่านผู้ชมครับหนึ่งมาแล้วนะครับ
หลักแรกคือหนึ่งนะครับจับสามตัวก่อนเด้อนี่ ตัวที่สองศูนย์อ่าศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์
ศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับพิมพ์สี่พิมพ์หนึ่งศูนย์
นะครับ ตัวสามเลยนะครับ หนึ่ง ศูนย์
ถ้าเก้ามานี่เฮแน่นอน
หกอ่าหนึ่งศูนย์หกครับสามตัวหนึ่งศูนย์หกต่อไปจะเป็นสองตัวเด้อนะครับสองตัว
หก หนึ่งศูนย์หกนะครับ หนึ่งศูนย์หก
นะครับพี่น้องรอลุ้นน้ำกันนะครับน้องล่าคนมีเซนส์ถวายไม้ไพ่ตัวใดเนาะ สองตัวตัวแรกคือเจ็ด
เจ็ดมาแล้วนะครับ
นะครับเจ็ด สาธุสาธุ หนึ่งศูนย์หก แล้วก็เจ็ด ห้าอ่า
เจ็ด
เจ็ด
ยืนยันฟัน
ห้า
ห้านะครับ
ธงครับ เจ็ดห้าเด้อนะครับ
เจ็ดห้าเจ็ดห้านะครับ
สามตัวหนึ่งศูนย์หกสองตัวเจ็ดห้าสาธุสาธุเพียงว่า
หนึ่งศูนย์
ลาฝากเป็นแนวทางของรัฐบาลวันที่
สาธุเด้อ
สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเลขธูปจั่งใดล่ะก็สิจุดให้อีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะ
ผม จ้าขอบคุณน้องหลายแห่งนั้นรวยเด้อสาธุมาพ่อน้องลาได้จู
ให้มีโชคนำกันเด้อค่ะเด้อ
อาน้องลาบอกพี่บอกน้องแน่อยู่ไสนี่ตำแหน่งใดนี่เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากสิเดินทางมานี่
อ่า อันอยู่นี่เป็นอ่า วัดบ้านปลาขาวเด้อค่ะหมู่เก้าตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบ้านปลาขาวเด้อค่ะบ่แม่นละหานปลาขาว อ่ารอบข้างก็สิมีบ้านม่วงใต้กับบ้านโนนตูมเด้อค่ะเพราะว่าชื่อมันคล้ายๆกันย้านเพิ่นเข้าใจผิดนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องอยากติดตามอยากมากราบไหว้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็สิให้อีกหลายงวดอยู่ดอกค่ะเพิ่นก็ใจดีนำอยู่ให้โชคให้ลาภเพิ่นก็กำลังสร้างบารมีของเพิ่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าสิได้ อ่าบูรณะวัดหล่าก็ดีใจอยู่อ่าได้เพิ่นมาอยู่บ้านบ้านจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะเพิ่นสิได้บูรณะขึ้นโบสถ์ก็บ่ทันได้มีดอกค่ะ
ครับ จ้ามา
ค่ะ
เพิ่น
ซอยกันซอยแปลงซอยสั่งเนาะ
ค่ะเพิ่นก็มาโปรดแล้วล่ะค่ะก็ให้มาเบิ่งมาหยังมาไหว้เอามาสัมผัสเอานะค่ะว่าเป็นจั่งใด
มาขอเนาะมาขอโชค
ค่ะมาขอโชคขอลาภหล่าก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะให้ได้ทุกคนล่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับน้อุงลาสวัสดีจ้า
สาธ ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุอ่าโอเคครับขอบคุณหลายๆ
อ่าได้แล้วนะครับ
นี่บ่ไม้พายที่
หนึ่ง
นี่เราไม่ไพ่เพิ่นนี่
น้อง อ๋อแม่นบ่ค่ะ
มันยุ่งมาอย่างดีเลยนี่
อ๋อนี่เป็นไม้พะยูงเนาะ
ไม้พะยูงอย่างดีเลย
หนึ่งศูนย์หกกับ
เฮ็ดเองได้นี่
อืมเฮ็ดสดๆ
เพิ่นเฮ็ดเอง
เจ็ดห้านะ
เพิ่นเลยได้โชคสามโตวสองโตวนำเนาะค่ะ
หนึ่ง ศูนย์หกกับ